ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ พลิกชีวิตครั้งใหญ่3ราศี โชคลาภลอยมาเยือนแล้ว เทวดาอวยพร ดวงรับทรัพย์รัวๆ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังได้เลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ดวงการงานของคุณในปีนี้เป็นช่วงที่คุณนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ว่างงานก็จะได้งานใหม่สมดั่งใจ ส่วนใครที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ บอกเลยว่าจะได้รับข่าวดี จะมียอดขายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใครที่ทำงานประจำ ช่วงนี้จะได้แสดงศักยภาพ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนสูงขึ้นกว่าเดิม เป็นช่วงที่การงานของคุณนั้นสำเร็จรุ่ร่วงและโดดเด่นเป็นพิเศษ ส่วนการเงินในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นช่วงที่มีแรงผลักดันในการลงทุนหรือตัดสินใจลงทุนบางอย่าง ซึ่งคุณจะมีรายได้เพิ่ม ด้านผู้หญิงหากเป็นชาวราศีนี้ บอกเลยว่าจะได้โชคลาภโดยเสน่หา จะมีคนนำของมีค่ามามอบให้ ถือว่าเป็นโชคลาภลอยก็ได้ นอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรน่ากังวลใจ งานดี เงินปัง โชคชะตาจะทำให้คุณนั้นพบเจอแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย อันดับ2สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงสัปดาห์นี้ไอเดียของคุณจะบรรเจิดสุดๆ ทำให้คนในที่ทำงานยอมรับในตัวคุณเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกับหัวหน้า แต่ไม่ต้องกังวลใจ เพราะความขัดแย้งในหน้าที่การงานจะนำไปสู่ข้อตกลง ซึ่งคุณจะได้เปรียบในข้อนี้ เพราะคนมีศักยภาพอย่างคุณจะทำให้การงานของคุณนั้นเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ชีวิตของคุณจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นรวย คุณจะประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานในระยะเวลาอันสั้น ส่วนการเงินในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งจะทำให้การเงินคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แหล่งการเงินจะมีเพิ่มมากขึ้น มีรายได้เข้ามารัวๆ การจับจ่ายใช้สอยจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้จะกินดีอยู่ดี 3. ชาวราศีตุล ราศีตุลการงานในปีนี้จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การลงทุนจะเกิดผลสำเร็จงอกเงย ชีวิตจะเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ หน้าที่การงานของคุณจะคล่องตัวมากๆ หากใครกำลังมองหางานใหม่ จะได้งานใหม่สมดั่งใจ หน้าที่การงานจะได้รับผิดชอบ ซึ่งจะเป็นผลดี เพราะได้เป็นใหญ่เป็นโตในวันข้างหน้า ธุรกิจการงานของคุณนั้นก็เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย มีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน ปีนี้เป็นโชคดีของคุณ ซึ่งการเงินจะมีความมั่นคงมากขึ้นเลยทีเดียว เริ่มต้นด้วยมีความเติบโต มีเงินเก็บเงินออม ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งไปด้วยโชคลาภเงินทอง จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ปัญหาต่างๆจะหมดสิ้น หนี้สินหายเกลี้ยง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ